بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ก่อนอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เป็นคืนที่6ของเดือนรอมฎอนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้5คืนเนี่ยเราได้พูดกันไปถึงลักษณะของบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีอีหม่าน ซึ่งคนที่มีอีหม่านนั้นเขาจะต้องเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ เป็นคนที่มีความยำเกรงต่อพระองค์เป็นคนที่นอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่มอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็มีความละอาย วันนี้เป็นคุณลักษณะที่6พี่น้องนั่นคือเรื่องของ อัลอามานะห์ นะครับผมคิดว่าพวกเราทุกคนต่างเคยได้ยินคำว่าอามานะห์กันเป็นอย่างดี แต่ปัญหาของเราคือเราเข้าใจคำว่าอามานะห์แตกต่างกัน เพราะคำว่าอัลอามานะห์ในภาษาอาหรับนั้นมีความหมายว่าอะไรพี่น้องอัลอามานะห์หมายถึงหน้าที่ที่เราได้รับผิดชอบ ได้รับมอบหมายได้รับความไว้วางใจได้รับคำสั่งเมื่อหน้าที่เหล่านี้เราได้รับผิดชอบได้รับมอบหมายได้รับคำสั่งได้รับความไว้วางใจแล้วเนี่ย หน้าที่ของเราคืออะไรพี่น้องหน้าที่ของเราคือเราจะต้องรักษา อามานะห์เหล่านั้น โดยนี้บรรดาอุลามะจึงบอกว่าคำว่าอัลอามานะห์หมายถึงทุกสิ่งทุกคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดได้ทรงสั่งใช้พวกเราได้ทรงห้ามไม่ให้พวกเรากระทำ ทุกคำสั่งทั้งหมดนั้นคืออามานะห์ที่เราจะต้องรับผิดชอบเราจะต้องรักษาเราจะต้องปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการละหมาดก็เป็นอามานะห์ใช่ไหมครับการจ่ายซะกาตการถือศีลอดก็เป็นอามานะห์แม้กระทั่งการอาบน้ำละหมาดเพราะเวลาที่เราเสียน้ำละหมาดแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคือเราจะต้องอาบน้ำละหมาดใช่ไหมเวลาเรามีญะนาบะห์ มีหะดัษใหญ่หน้าที่ของเราคือเราจะต้องยกหะดัษใหญ่อาบน้ำงุสยกหะดัษใหญ่นั่นก็เป็นอามานะห์แม้กระทั่งของฝากใช่ไหมครับใครเอาของฝากไว้ให้แก่เราเนี่ยฝากไว้ให้คนนู้นฝากไว้ให้คนนี้นั่นก็เป็นอามานะห์แม้กระทั่งการเก็บความลับ เราปรึกษากับใครคุยกับใครเขาบอกว่านี่เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะใช่ไหมครับพอเราได้ยินเช่นนั้นแล้วนั่นคืออามานะห์ที่เราจะต้องเก็บรักษาเอาไว้ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งความลับระหว่างสามีภรรยานะเรื่องลับๆนั่นก็เป็นอามานะห์ใช่ไหมครับฉะนั้นหรือแม้กระทั่งการอบรมบ่มนิสัยลูกของเราเลี้ยงดูให้ลูกของเราอยู่ในศาสนานั่นก็เป็นอามานะห์ฉะนั้นทุกสิ่งที่เราได้รับมอบหมายได้รับความไว้วางใจได้รับคำสั่งทั้งหมดล้วนแต่เป็นอามานะห์อัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้ในกุรอานบอกว่ายาอัยฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายลาตะคูนุลลอฮะวัรรอซูลพวกเจ้าทั้งหลายอย่าทรยศนะ อย่าผิดอามานะห์นะ อามานะห์ของใครของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์วะตะคูนูอามานะติกุมและอย่าทรยศต่อหน้าที่ที่พวกเจ้าได้รับมอบหมาย ว่าอันตุมตะอะละมูนโดยที่พวกเจ้ารู้กันว่านั่นคือหน้าที่นั่นคือสิ่งที่พวกเจ้าต้องรักษาจะต้องดูแลแต่พวกเจ้ากลับทรยศกลับไม่สนใจและไม่รักษาสิ่งต่างๆเหล่านั้นและรอซูลสอนพวกเราบอกว่าอัดดินอามานะตะอิลามานิตะมานะกะเจ้าจงคืนเจ้าจงคืนอามานะห์หรือจงรักษาหน้าที่ให้แก่ผู้ที่เขาไว้วางใจเจ้า ใครที่ใช้เราไว้วางใจเราในเรื่องอะไรสิ่งใดที่เราได้รับมอบหมายได้รับคำสั่งเราจะต้องคืนหน้าที่นั้นรักษาอามานะห์นั้นให้แก่ผู้ที่เขาไว้ใจเราวะลาตะคุนมันคอนะกะแล้วใครก็ตามที่เขาคดโกงเราเขาทรยศเรา อย่าไปโกงเขากลับนะแต่จะต้องรักษาหน้าที่จะต้องรักษาอามานะห์ไว้เป็นอย่างดีฉะนั้นนี่คือลักษณะของคนที่มีอีมานแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีอีมาน หากว่าเราไม่มีอามานะห์นะพี่น้อง หากว่าเราทุกคนไม่มีอามานะห์ จงระวังอะไรพี่น้องจงระวังวันกิยามะห์เลย จงระวังว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนไว้บอกว่าลาตะกูมุสซาอะตุวันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นฮัตตายุควินันอามีนุวะยุตะมะนัลคาอินวันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งคนที่มีความซื่อสัตย์มีความไว้เนื้อเชื่อใจน่ะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขี้โกง และคนที่ขี้โกงเนี่ยกลับได้รับความไว้วางใจ และท่านรอซูลสอนไว้บอกว่าอิดาดุยอะตินอามานะเมื่อไรที่ไม่มีอามานะห์กันแล้วนะ เมื่อไรที่อามานะห์สูญหายแล้วนะฟันตะดิริสซาอะห์รอวันกิยามะห์กันได้เลยบรรดาซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลบอกไกฟะอิฎออะตุฮายารอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลอามานะห์มันจะสูญหายนะเป็นแบบไหนกันท่านรอซูลบอกอิดาอุสนิดัลอัมรุอิลาฆอยริอะฮลิฮิฟันตะดิริสซาอะห์เมื่อไรก็ตามที่การงานหนึ่งการงานใดถูกแต่งตั้งโดยคนที่ไม่มีความสามารถที่เหมาะสมกับการงานนั้นๆแปลว่าคนที่ดำรงตำแหน่งหรือรักษารับผิดชอบหน้าที่นั้นๆเขาไม่มีความเหมาะสม ไม่มีความเหมาะสมไม่มีความรู้ในเรื่องเหล่านั้นจงระวังและจงเตรียมตัวรอวันกิยามะห์ได้เลยฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับแล้วคำว่าอามานะห์เนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ปาก หรือมันอยู่ที่หัวใจของเราพี่น้องฟังหะดีษบทนี้นะครับ ท่านฮุซัยฟะห์บินยามานเล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้พวกเราฟังถึงหะดีษสองบทซึ่งฉันเนี่ยเห็นแล้วว่าหนึ่งอย่างที่ท่านรอซูลพูดเอาไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วแต่ฉันกำลังรอสิ่งที่สองที่ยังไม่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคืออะไรพี่น้องท่านฮุซัยฟะห์บอกว่าท่านรอซูลกล่าวบอกว่าอันนันอามานะจะอามานะ นะซะลัตฟีญัซริกุลูบิรริจาลอามานะห์นั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานลงมาให้อยู่ที่ไหนที่หัวใจ ของคนของผู้ชายของคนนั้นน่ะแปลว่าเวลาที่อามานคนคนหนึ่งจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อความไว้วางใจที่เขาได้รับจะรักษาอามานะห์น่ะอยู่ที่ไหนอยู่ในหัวใจอัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาให้ซุมมาอาลิมูมินัลกุรอานซุมมาอาลิมูมินัสซุนนะห์เมื่อเขามีอามานะห์แปลว่าเขามีอีมานเขาก็จะเรียนรู้อัลกุรอานเขาก็จะเรียนรู้ซุนนะห์ท่านอุซัยฟะห์บอกสิ่งนี้เกิดหรือยังเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับท่านอุซัยฟะห์บอกว่าและท่านรอซูลก็บอกเล่าให้พวกเราฟังถึงเรื่องราวของการที่อามานะห์จะถูกเก็บไป แปลว่าอามานะห์จะต้องถูกเก็บไปก่อนที่จะถึงวันกิยามะห์ใช่ไหมครับสิ่งนี้เกิดขึ้นหรือยังยังไม่เกิดขึ้นท่านอุซัยฟะห์บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่ายะนามุรรจุลุนนาumataฟะตุกบะดุนอามานะตุมินกัลบิฮิ หมายความว่าอะไรหมายความว่าผู้ชายคนหนึ่งทำความผิดพอถึงเวลากลางคืนเขานอนหลับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาอามานะห์ออกไปจากหัวใจของคนคนนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าความผิดคือสิ่งที่เลวร้ายที่จะทำให้อามานะห์ที่อยู่ในใจของเราหมดไปฟายาฎลลุอัซรุฮามิสลอัซริลวักติเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาดึงอามานะห์ไปจากหัวใจของเราแล้วมันจะเกิดจุดเล็กๆจุดเล็กๆขึ้นในหัวใจของเราซุมมายานามุนนาumataฟะตุกบะดุฟะยับกาฟีฮาอาซารุฮามิสลอาซาริลมัจลีแล้วผู้ชายคนนั้นยังคงทำผิดอีกและเวลาถึงเวลากลางคืนพอเขานอนหลับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะดึงอามานะห์ออกไปจากหัวใจของเขาอีกจนกระทั่งว่ามันเกิดตุ่มพองขึ้นที่หัวใจ เกิดตุ่มพองขึ้นที่หัวใจกะจัมรีดะฮรัจดะฮูอะลาริจลิกะฟะนะฟิตะ ประหนึ่งเหมือนกับเวลาที่เราทำงานหนักๆพี่น้อง ใช่ไหมละมือของเราเนี่ยเอาจอบเนี่ยขุด ดินใช่ไหมพอทำมากๆเนี่ยมันเกิดตุ่มพองขึ้น ที่มือบ้างที่เท้าของเราบางใส่รองเท้ามันกัดใช่ไหมครับท่านรอซูลบอกฟาตาราฮุมุนตะบิรันวะไลซะฟีฮิชัยเราเห็นเหมือนมันมีตุ่มพองๆมันอาจจะมีอะไรข้างในเนี่ยพอเราไปแกะดึงมันออกปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยมันพองขึ้นมาเฉยๆลักษณะแบบนั้นนะพี่น้องมันจะเกิดขึ้นที่หัวใจของเราพออัลเลาะห์ตะอาลาดึงไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดจุดเล็กๆพอดึงอีกคราวนี้มันจะเกิดตุ่มพองขึ้นที่หัวใจฟายุสบิฮุนนาซุยะตะบายะอูนพอรุ่งเช้าขึ้นมาคนเหล่านั้นเขาก็ทำการซื้อขายทำสัญญา นะครับได้รับหน้าที่ได้รับผิดชอบกันแต่ปรากฏว่าคนเป็นยังไงพี่น้องคนไม่มีอามานะห์กันแล้วฟะลายะกาดุอะฮัดุนยุอัดดินอามานะห์ท่านรอซูลบอกว่าแทบจะไม่มีใครรักษาอามานะห์ แปลว่าแต่ละคนที่ได้รับมอบหมายแต่ละคนที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยแทบจะไม่มีใครรักษาหน้าที่ที่เขาจะรับผิดชอบเลยฟะยุกอนถึงขนาดที่ว่าในยุคนั้นนะครับคนที่จะรักษาอามานะห์เนี่ยน้อยถึงขนาดที่ว่าท่านรอซูลบอกว่าอินนะฟีบะนีฟูลานรอจุลันอามีนันมีคนจะถามกันว่า มีใครไหมที่เขาพอมีอามานะห์บ้างก็จะมีคนพูดบอกว่านู่นนู่นนู่นที่หมู่บ้านนู่นมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ไว้ใจได้เป็นคนที่ซื่อสัตย์และมีอามานะห์อยู่วะยุกาลุลิรรจุลในขณะที่คนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยผู้คนกลับมองว่ามาอากะละฮูวะมาอัดรฟะฮูวะมาอัจละดะคนในสังคมกลับมองคนทั่วไปที่เขาไม่มีอีมานนะที่เขาไม่มีอามานะห์นะที่เขาเก่งและเชี่ยวชาญในเรื่องของดุนยาเนี่ยกลับพูดกันบอกว่าโอ้ไอ้ตาคนนี้มันช่างเก่งเหลือเกินมันฉลาดเหลือเกินมันเชี่ยวชาญเหลือเกินมันเก่งกาจเหลือเกินมันช่างมีกำลังมันช่างมีเรี่ยวแรงเหลือเกินแต่รอซูลบอกว่าวะมาฟีกอลบิฮิมิสกาลุฮับบะติคอรดะลินมินอีมานแต่คนเหล่านั้นที่อยู่ในสังคมนะหากว่าจะมองดูถึงการอีมานแทบไม่มีอีมานเลยแม้กระทั่งว่ามีน้ำหนักเท่าอะไรพี่น้องเท่าเมล็ดพืชเล็กๆคนในสังคมในยุคสมัยนั้นแทบจะไม่มีใครมีอีมานแล้วนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคนในยุคสมัยนั้นไม่มีใครรักษาอามานะห์แล้วดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเราก็จะต้องเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะต้องรักษาอามานะห์เพราะอามานะห์นั้นมีคุณประโยชน์หลายประการด้วยกันหนึ่งคนที่รักษาอามานะห์คือลักษณะที่ยืนยันว่าคนคนนั้นมีอีมานใช่ไหมครับคนที่มีอามานะห์แปลว่าคนคนนั้นมีอีมานและเมื่อคนคนนั้นมีอามานะห์และมีอีมานแปลว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเขาและมนุษย์ก็จะรักเขาและเมื่อใดในสังคมของเรานะมีแต่คนที่มีอามานะห์ไว้ใจได้รับผิดชอบหน้าที่รับผิดชอบการงานรับผิดชอบคำสั่งรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับความไว้วางใจเนี่ยไม่โกงกันไม่ทรยศไม่หักหลังกันสังคมเป็นสังคมแบบไหนพี่น้องสังคมนั้นจะเป็นสังคมที่ดีมีแต่บารอกะห์มีแต่ความปลอดภัยและมีแต่ความสุขและเมื่อใดก็ตามที่เรามีอามานะห์อามานะห์นั่นนะคือลักษณะของคนที่มีอีมานที่เขาได้รับความสำเร็จที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาว่าเขาจะได้อยู่ในสวรรค์ชั้น เฟรดาอุสและใครก็ตามที่เขามีอามานะห์จงจำไว้ว่านั่นคือคุณลักษณะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ยกเว้นว่าคนเหล่านั้นจะไม่มีลักษณะที่เป็นธาตุแท้ของมนุษย์มนุษย์เป็นคนแบบไหนพี่น้องมนุษย์ทั่วไปมนุษย์ทั่วไปจะเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีจิตใจที่หวั่นไหว เวลาที่ได้รับในสิ่งที่ไม่ดีนะตีโพยตีพายตีโพยตีพายด่าทอแต่เวลาที่ได้รับในสิ่งที่ดีกับหวงแหนขี้เหนียวตะหนีนี่คือลักษณะของมนุษย์แต่คนที่มีอีมานคนที่มีอามานะห์เขาจะไม่มีลักษณะดังกล่าวดังนั้นการมีอามานะห์จึงเป็นลักษณะของคนที่มีอีมานคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเราจะถามตัวเราสิครับว่าเราอยากเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ไหมเราอยากเป็นคนที่มีอีมานไหมหากว่าเราอยากจะเป็นเราจะต้องเป็นคนที่รักษาอามานะห์รักษาหน้าที่รักษาความรับผิดชอบรักษาสิ่งที่เราได้รับความไว้วางใจและอย่าได้ทรยศอย่าได้คดโกงเพราะนั่นคือคุณลักษณะของคนที่ไม่มีอีมานศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม